สวัสดีค่ะ KK Kanchana789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะคะเพื่อนๆจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะเพื่อนๆยกให้นะคะนิ้วโป้งนะคะ2นิ้วเลยเพราะว่า ผู้ชายคนนี้นะคะทำข้าวเหนียวมูนนะคะได้อร่อยมากๆเลยเขาขายนะคะกิโลละ200 บาทนะคะข้าวเหนียวพร้อมน้ำกะทิแล้วก็ ถั่วนะคะถั่วคั่วถั่วผ่าซีกนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะอย่าชักช้าร่ำไรเพราะเคเคก็ ราดน้ำกะทิลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆราดลงไปอีกนะคะเพื่อนๆน้ำกะทิ50 บาทเขาขายพิเศษเพราะว่าอยู่ห้องพักใกล้กันนะคะเพื่อนๆ โอ้ยมากินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามากินกันเลยอิจฉาไหมอิจฉาไหม หวานแซ่บ ชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงน้ำกะทิค่ะเพื่อนหวาน เคยเป็นคนถนัดซ้ายค่ะเพื่อน แต่นะจริงๆเขาบอกว่าจะต้องถือด้านขวา สุดยอดมากค่ะเพื่อน ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง เพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะสุก ไม่งอมมากนะคะสุกพอดีเลยนะคะเพื่อนๆมีรสออกรสเปรี้ยวเล็กน้อยแล้วก็หวาน อร่อยมากเลยค่ะเพื่อน ข้าวเหนียว มะม่วง ช้อนคันเล็ก อร่อยมากเลยค่ะน้ำกะทิ หวานมัน หวานมันไม่แข็งนะคะข้าวเหนียว นิ่ม น้ำกะทิออกเค็มนิดหน่อย ก็ตัดกับความหวานนะคะของข้าวเหนียว แซ่บยังไม่ได้ไปเยี่ยม กินกับท็อป เพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วง มันเผ็ดเลย เคเคทำงานด้วยเคเคก็จะต้องแบบ รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองด้วย หวานมากค่ะเพื่อนๆเคเคทำงานไปด้วยแล้วก็ <coughs> นี่ก็เป็นมื้ออาหาร อาหารว่างนะคะของเคเคเป็น ช่วงเวลาที่เคเค บ่าย 3บ่าย 4เป็นช่วงเวลาที่ กินของหวานนะคะเพื่อนๆก็มีข้าวเหนียวมะม่วง กล่อง50 บาทนะเพื่อนๆอร่อยมากเลย เพราะว่าจะมีน้ำกะทิข้นมากนะคะหวาน มัน เดี๋ยว วันเกิดเคเคก็จะเอานำไปฝาก พี่สาวนะคะของเคเค3 คนนะคะพี่ชาย1แล้วก็พี่สาว3 คนนะคะพี่สาว3 คนพี่ชาย1 คน ก็จะนำไป ฉลองวันเกิดนะคะเดี๋ยวก็ สั่งซื้อมะม่วงของพ่อน้องอิมอิมนะคะแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวแถวนี้ กิโลละ200 บาทซื้อข้าวเหนียว2 กิโลแล้วก็ ไปแบ่งให้บ้านละครึ่งกิโลครึ่งกิโลค่ะ วันนี้ยอมรับนะคะว่า หิวของหวานนะคะมากๆ เยี่ยมเลย กล่องนะคะที่เขาใส่มาตะกี้เคก็ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ ไว้รองเวลาทานจะได้ไม่หกค่ะเพื่อน เคยไม่ได้ทานที่บ้าน ทานที่ทำงานเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความสะอาดในสถานที่ทำงาน อร่อยมากเลยค่ะเพื่อน หิวของหวานค่ะมากๆ เคจะกินแต่ปริมาณนะคะ ให้พอดีกับตัวเองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องกินเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะอ้วนนะคะเพื่อนๆ ชิ้นใหญ่มาก อร่อยมากเลย เดี๋ยววันเกิดเคก็สั่งมะม่วงที่สวนบ้านพ่อน้องอิ่มๆนะคะ 9 กิโล แล้วก็สั่งข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ที่เจ้านี้สัก 1 กิโล ใส่บาตรแล้วก็แบ่งให้พี่น้องกินนะคะ หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ง่วงนอนเลย